สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนยามสายๆนะฮะ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนเกมการแข่งขันจะมาถึงสักเล็กน้อยนะอุ่นเครื่องวอร์มเครื่องกันไปก่อน MotoGP ก็เพิ่งจะ warm up เสร็จไปนะครับในครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะ10 นาทีที่นั่น เราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นนะครับมาร์กเองก็เป็นผู้ที่เร็วที่สุดในการ warm up นะด้วย setting ยางส่วนมากพิมพ์นิยมก็คือ medium medium นะฮะตามที่เราเคยคุยกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าเรื่องของดินฟ้าอากาศนะฮะคือมันร้อนขึ้นไงพื้น track มัน 40 กว่าเมื่อวานนี้ 45 ใช่ไหม ยาง soft ไม่น่าจะไหวไม่น่าจะรอดครับคงจะต้องยืนพื้นแต่จะมีใครกล้าที่จะเอา hard ใส่หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เอา hard ไปลองกันหลายคนนะครับในวันศุกร์เนาะ มาร์คเร็วสุดเนี่ยครับ10 คันก็มีทั้งดูคาตินะฮะมีมาร์คมีเฟอร์มินมานะครับมีเบเชกี้มาเบเชกี้ก็มีอาการเจ็บที่ขาอยู่นะครับแต่ก็ลงได้นะครับแล้วก็มีความเร็วอยู่ส่วนมาตินนั้นก็ถอนตัวไปเรียบร้อยอเล็กซ์มาเคสก็มานะฮะยามาฮ่ามา3คนเลยนะใน top 10ครับ แล้วก็ Honda ก็มาทั้งมารินี่นะแล้วก็ทาง KTM รู้สึกว่าจะไม่มานะครับไม่ได้ติดใน top 10นะ แล้วก็ก้องสมเกียรติจันทรานะครับมาในคันที่ 17นะฮะตามหลังมาแต่ประมาณ 1.3 วิ นะช่วง 9 โมงนะครับก็จะเป็นรอบเนี่ยใกล้แล้วนะฮะก็จะเป็น Moto3 แล้วก็ 10 โมง 15 ก็จะเป็น Moto2 แล้วก็เที่ยงตรงครับ 12.00 น.ก็จะเป็นMotoGP นะฮะ Sport TV 2 แล้วก็ TNT Sport 2 ก็ รับหน้าที่ถ่ายทอดสดตรงนั้นกันไปนะครับเพื่อนๆนะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ไปรับชมกันได้น่าจะประมาณสักบ่าย 2 กว่าๆมั้งฮะคงราวๆนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดกิจกรรมไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งฉลองความสำเร็จให้ กับใครก็ยังไม่รู้หรอกนะครับแต่เงื่อนไขนะครับที่มาร์คจะเป็นแชมป์โลกได้นั้นก็ตอนนี้เขาเอาถ้วยนะฮะไปจ่อไว้หน้าประตูบ้านแล้วนะฮะเปิดประตูออกมารับคืออย่างนี้ ส่วนต่างของคะแนนเนี่ย มันคือ7แต้มนะฮะที่เป็นเงื่อนไขหลัก กล่าวคืออเล็กซ์มาร์เกซเนี่ยถ้าอยากจะยื้อแชมป์โลกของมาร์คเอาไว้ไม่ให้มาฉลองที่ญี่ปุ่นเนี่ยอเล็กซ์จะต้องทำคะแนนให้มากกว่ามาร์คเนี่ย7คะแนนขึ้นไป นะครับเข้าใจง่ายๆ7แต้ม7คะแนนเนี่ยมันเยอะไหม ถ้าเกิดว่าตีเป็นอันดับนะ ตีเป็นอันดับก็ประมาณว่าสมมติว่าอเล็กซ์ชนะแล้วมาร์คจบที่3อย่างเงี้ยโอเคแชมป์โลกก็ยังคงไม่ฉลองที่นี่อเล็กซ์จบที่2มาร์คจบที่4อย่างเงี้ยเอายังยื้อได้อยู่มันต้องห่างอันดับกันเนี่ยอเล็กซ์จะต้องอยู่หน้าประมาณ 2-3 อันดับนะครับเฉลี่ยประมาณนี้ นะครับถึงจะยื้อได้แต่เราได้เห็นเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับว่าอเล็กซ์ก็มี ปัญหาเรื่องของ grid start นะครับที่ไม่ได้มาใกล้เคียงมาร์คเหมือนเดิมแล้วว่า ถ้าเกิดว่าได้มาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกบริบทหนึ่งอีก moment หนึ่ง นะ แล้วก็ส่วนของความห่างของ grid start ก็เป็นปัญหานะฮะที่เป็นปัญหาใหญ่ที่จะทำให้งานของมาร์คเนี่ยง่ายขึ้น นะแล้วก็เรื่องของข้อผิดพลาดของอะไรต่างๆนะครับก็พยายามเต็มที่นะครับมาร์คก็ยอมรับว่าเกรงๆอยู่ เกรงก็เหมือนประมาณว่า คือเขาอยากจะปิด job ในที่นี่แหละในส่วนหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลลึกๆเพราะอะไร <laughs> อาจจะเพราะว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยมันมีปัญหาในอดีตนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะแอบหลอนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเลือกได้คงไม่อยากให้ยืดเยื้อน่ะ จบเร็วได้ยิ่งดีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลย ทำให้มาร์กก็จะต้องบอกว่าโอเคเลยอย่างเมื่อวานนี้เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าก็ มีช็อตที่ได้ดวลกันกับนักแข่งทั้งสองคนนะครับทั้งอดีตเพื่อนร่วมทีมจอห์นเมียแล้วก็เปโดรนะครับแต่การแข่งขันยาวๆเนี่ย จะได้ดวลกับใครยังไงกันบ้าง อย่างน้อยคือต้องห้ามพลาดนะฮะ จุดประสงค์วันนี้ก็คือแค่อยู่หน้าอเล็กซ์เนี่ยก็จบแล้ว เนี่ยครับอยู่หน้านี่ก็ปิด job เลย หรือต่อให้อเล็กซ์จะอยู่หน้าแค่อันดับเดียวนะฮะ ก็ปิด job เหมือนกัน งานง่ายครับงานง่ายครับถือว่าเป็นงานสะดวกเลยละเอาล่ะนะฮะก็ แฟนๆนะทีมงานของมาร์คในตอนนี้ก็คงจะเตรียม prop เตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะไว้รอนะครับโอกาสก็ แทบจะนะฮะแทบจะเลย <laughs> ใช้คำว่าแทบจะดีกว่าเนาะแต่นะฮะถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตามเนี่ยรูปแบบของเกมไม่มีกล่อยแน่นอนครับไม่มีผมคิดว่าทุกคนใส่สุดทุกคนใส่กันเต็มที่อยู่แล้วล่ะ เป็น สนามที่ทางสองค่ายญี่ปุ่นนะ home race ของพวกเขา เมื่อวานนี้ก็เห็นผลงานอันยอดเยี่ยมของทั้งเมียของทั้งมารินี่นะฮะ แล้วก็ควาตาโร่ก็ทำได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นไป แล้วก็ การต่อสู้อันดับที่3นะครับเปโก้ก็หนีเบสไปนะฮะ20 แต้มแล้วจากที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยใช่ไหม เพราะว่าเมื่อวานนี้เบสก็โชคร้ายนะเจอมาตินทิมเข้าไป แล้วก็ในส่วนของทาง เปโก้ก็รับไป12 แต้มเนี่ยเบสจะแก้มือได้ไหมร่างกายไม่ฟิตพอนะฮะ แต่คำว่าไม่ฟิตพอนี่คือลงได้ไม่ใช่ลงไม่ได้ครับ ลงได้อยู่ แต่ระยะยาวแล้วเนี่ยจะต้องพึ่งยาแก้ปวดพอสมควรนะผมคิดว่าประมาณนั้นครับ รวมทั้งเปโด นะครับการที่เบสเชกี้เมื่อวานนี้ไม่มีแต้มเนี่ยก็เลยทำให้เปโก้เนี่ยหนีเข้าไปนะฮะเป็น20เปโดก็ขยับเข้ามาได้นะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ใกล้นักแต่ก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสก็ถือว่าการแย่งที่3ที่4ที่5เนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะฮะทุกคนไม่อยากให้พลาดกันจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็น moment ของทาง Marc Marquez ที่จะเป็นแชมป์โลกอย่างเดียวนะ moment ของเรื่องอื่นๆเนี่ยน่าสนใจเพียบเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยมาฉลองความเลยใครจะกินจะดื่มจะอะไรกันยังไงก็นะฮะดูดีๆคือกลางวันมันอาจจะยังไงละออกอาการเร็วกว่ากลางคืนไงยิ่งแดดร้อนร้อนไหมบ้านผมก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวหุบเดี๋ยวแดดเดี๋ยวหุบอยู่ไม่รู้ยังไงเนี่ยนะ <laughs> แต่แดดอ่อนๆมาเนี่ย ก็เดี๋ยวกลัวจะน็อกกลัวจะจอดับไปก่อนไงนะฮะเดี๋ยวจะพลาดการแข่งขันไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็รอบค่ำนะฮะจะมี World Superbike เมื่อวานเนี่ยโอ้มันสะใจมากนะครับ ก็ช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งนะฮะรอบตามจริงก็ตั้งแต่4โมงนะ16 นาฬิกาเนี่ยจะเป็น Superpole Race นะครับแล้วก็ทุ่มหนึ่งก็จะเป็น race ที่2สำหรับ Superbike แต่เอาเป็นว่าประมาณสักแข่งเสร็จนะฮะ คง แข่งเที่ยงบ่ายโมง กินข้าวกินปลานะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวนิดนึงก็คงไม่เกินบ่ายสองเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับไลฟ์สดคุยกันยาวๆมาเขาเรียกว่าอะไรนะชนแก้วออนไลน์กับผมนะครับผมก็นานๆนะไม่ได้ดื่มนะครับวันนี้ก็จะถือโอกาสสักนิดนึงนะครับได้มาสังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮากับเพื่อนๆนะครับผ่านทางหน้าจอใครสะดวกใครว่างก็เรียนเชิญกันได้แล้วเจอกันนะครับ